สวัสดีนะครับหมอโต๊ด915 Tarot นะครับหมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับทุกท่านในค่ำคืนนี้นะครับค่ำคืนนี้เป็นวันที่ 7 กันยายน ปี 2568 หมอโต๊ดจะมาทำคลิปพลังงาน Random ไพ่อ่านใจความรู้สึกของเขาคนนั้น คนที่อยู่ในใจของคุณเขารู้สึกยังไงกับคุณในค่ำคืนนี้นะครับสามารถดูได้ทุกราศีทุกเพศเลยนะครับพลังงานไพ่นี้เป็นไพ่ของโดยรวมนะครับคงไม่ตรงกับทุกท่านดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline จะดีที่สุดนะครับและพลังงานไพ่นี้สามารถอ่านสลับพลังงานกันได้ด้วยนะครับและหมอตัวจะมาอัปเดตพลังงานและความรู้สึกของเขาในทุกๆวันนะครับก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดเป็นกำลังใจช่องหมอโต๊ดกันด้วยนะครับก่อนที่จะอัปเดตพลังงานและความรู้สึกของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณหมอโต๊ดขอเช็คพลังงานและความรู้สึกของคุณในค่ำคืนนี้ก่อนนะครับให้คุณตั้งจิตอธิษฐานในสิ่งที่คุณอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณ ไพ่อ่านใจความรู้สึกของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณเขารู้สึกยังไงกับคุณในค่ำคืนนี้ขอใช้พลังงานในตัวตนมีพลังงานไพ่ใน8เหรียญนะครับเป็นพลังงานไพ่การเดินจากการจากลาความพลัดพรากแห่งความรักมันเหมือนกับความรู้สึกของเราที่ผ่านมาเราได้พยายามทำในสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเขาในวันนั้นแล้วเป็นฝ่ายเราที่เลือกที่จะเดินถอยเป็นฝ่ายเราที่เลือกที่จะเดินห่างจากความรักความสัมพันธ์มีพลังงานไพ่ Ten of Pentacles เป็นพลังงานไพ่การวางแบบแผนการเป็นครอบครัวซึ่งกันและกันสำหรับบางท่านในการที่เคยวาดหวังถึงเรื่องอนาคตที่จะมีเงินเก็บเงินก้อนทรัพย์สินเงินทองร่วมกันมีพลังงานไพ่3เหรียญ3เหรียญนี่คือพลังงานไพ่การปรับความเข้าใจการพูดคุยหรือการที่ตกอยู่ในสถานการณ์ความรักที่เป็นมือที่3หรือเขาดึงคนอื่นเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์The Chariot ความอดทนกับสิ่งที่ผ่านมาทุกคนมีขีดจำกัดแห่งความอดทนในเส้นทางเดินมีทั้งความทุกข์ความผิดหวังความเสียใจความพลัดพรากในวันที่พากกันในวันที่พากหัวใจพากรักแห่งความรู้สึกมีคนที่อยากเดินทางมีคนที่อยากพบเจอมีคนที่รอคอยคุณอยู่ในวันข้างหน้าของคุณมีพลังงานไพ่ Page of Cups เป็นพลังงานไพ่คนที่อายุน้อยกว่ากันหรือการเริ่มต้นคนที่อายุแตกต่างกว่ากันได้นะครับเป็นพลังงานไพ่ใน Judgment เป็นไพ่ของผลวิบากกรรมกรรมก็คือการกระทำพฤติกรรมและการกระทำใครทำอะไรไว้ได้รับผลแห่งการกระทำอย่างนั้นไม่มีใครที่แก้กรรมให้กับใครได้ต้องแก้ที่พฤติกรรมต้องแก้ที่การกระทำของเขานะมีพลังงานไพ่ใน 8ไม้เท้านะการติดต่อการสื่อสารการพูดการคุยหรือกับอดีตที่ผ่านมาคุณเคยเรียนรู้กับเขาแล้วในนิสัยในใจคอในพฤติกรรมในการกระทำคุณอ่านความคิดคุณอ่านความรู้สึกของเขาได้หรือมีคนที่กำลังส่งข้อความไปขอโทษไปง้อคุณอยากให้คุณเปิดอ่านข้อความของเขาด้วยนะมีพลังงานไพ่จัสติกกฎแห่งความยุติธรรมความคำมั่นคำสัญญาใครผิดข้อตกลงมันมีความผูกมัดความผูกพันการกระทำร่วมกันมาคำสัญญาที่เคยให้ไว้แก่กันเหมือนเขากำลังกลับมาชดเชยในสิ่งที่ขาดหายชดใช้ในสิ่งที่กระทำผิดไว้กับคุณนะมีพลังงานไพ่ The Hierophant สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์คำอธิษฐานขอพรของคุณการที่อธิษฐานให้จิตเดียวกันความรู้สึกเดียวกันด้วยแรงรักด้วยแรงอธิษฐานหรือสำหรับบางท่านมีการที่อธิษฐานขอพรให้เขาคิดได้ให้เขาตื่นรู้ให้เขากลับมามีสติแล้วกลับมารักเหมือนดังวันที่เคยรักเหมือนดังวันที่เคยทุ่มเทเหมือนดังวันที่เคยดูแลซึ่งกันและกัน Strength คือพลังงานไพ่ชาวสิงห์ลัคนาสิงห์คุณเป็นคนที่เข้มแข็งคุณเป็นคนที่แข็งแกร่งคุณเป็นคนที่ไม่ strong แล้วกับอดีตที่ผ่านมามันเหมือนทุกก้าวเดินความอดทนคุณทำด้วยหัวใจกับสิ่งที่ผ่านมาแต่ตอนนี้มีคนที่จะมายอมพ่ายแพ้กับหัวใจของคนที่รักของคนที่แคร์ของคนที่ห่วงใยมีพลังงานไพ่ Ten of Cups ความเติมเต็มความเป็นครอบเป็นครัวความห่วงใยมีคนที่คิดถึงวันที่คุณกับเขาเคยใช้ทุกสิ่งทุกอย่างร่วมกันไม่ว่าจะเป็นความหวังความฝันอนาคตมีเงินเก็บเงินก้อนทรัพย์สินเงินทองที่ร่วมกันไว้มันเหมือนความรู้สึกตอนนี้เขาอยากกลับมาเป็นครอบเป็นครัวหรือเขาอยากให้คุณกลับมาในความรู้สึกของเขาเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่อยากถามหัวใจของคุณอยากถามกับความรู้สึกของคุณว่ายังมีที่ว่างให้กับเขาเข้าไปในความรู้สึกของคุณบ้างหรือเปล่ามีคนที่กำลังคิดถึงมีคนที่อยากเริ่มต้นมีคนที่ยังผูกมัดความผูกพันที่คุณกับเขายังมีผลวิบากกรรมหรือกรรมร่วมกันที่ยังต้องโคจรมาเจอกันตอนที่เขาไปเรียนรู้ในวันที่ไม่มีคุณมันเหมือนความรักที่เจ็บปวดมันเหมือนความรู้สึกที่เจ็บปวดของเขาในตอนนี้ในวันที่เขากลับมาเห็นในทุกสิ่งทุกอย่างว่าคุณคือคนที่เข้าใจว่าคุณคือคนที่รักเขาว่าคุณคือคนที่แคร์เขานะครับขอดูพลังงานไพ่ ในตัวตนของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณนะครับว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างนะมีพลังงานไพ่ The Fool นะมีพลังงานไพ่คนที่ไม่ได้ให้สถานะแก่คุณหรือในเส้นทางเดินของเขาทุกวันนี้เขากำลังพบเจอแต่ความว่างเปล่าหันไปทางไหนไม่มีใครที่เข้าใจไม่มีใครที่สนใจไม่มีใครที่แคร์ใจเขาหรือไปพบเจอกับคนที่กินเที่ยวดื่มเล่นมันเหมือนกับการที่ไม่มีความรู้สึกเดียวกันหัวใจเดียวกันตอนนี้หัวใจของเขาเป็นของคุณเพียงคนเดียวมีพลังงานไพ่การรอคอยการเฝ้ารอในวันข้างหน้ามีโอกาสที่ได้มาพบมีโอกาสที่ได้มาเจอหรือเขากำลังวางแผนการที่จะไปง้อที่จะไปพบที่จะไปเจอคุณอีกครั้งหนึ่ง The Star ชาวกุมภ์ลัคนากุมภ์แสงดาวแห่งศรัทธาการมีศรัทธาในเรื่องความรัก การเยียวยาในหัวใจและในความรู้สึกซึ่งกันและกันการขอโอกาสในการเริ่มต้นในแสงดาวแห่งศรัทธาเขาแงนมองดูดาวบนฟ้ากว้างใหญ่เหลือเกินจักรวาลแห่งนี้เขาอยากมีคุณเดินร่วมในเส้นทางที่มีคุณอีกครั้งหนึ่งมันเหมือนสายน้ำที่ไม่มีวันหวนกลับความรู้สึกของคุณยังมีความรู้สึกที่ผูกพันซึ่งกันและกันสำหรับบางท่านในการที่เทปัญหาความรู้สึกกับสิ่งที่ผ่านมาเราอาจจะเป็นฝ่ายที่ไม่ง่ายเหมือนเดิมแล้วเพราะแต่ก่อนเราอาจจะเคยตามเขาก่อนเคยง้อเขาก่อนเคยขอโทษเขาก่อนแต่ตอนนี้คนที่กระทำผิดคำมั่นคำสัญญาที่เคยให้ไว้ต้องกลับมาแก้ไขในพฤติกรรมในการกระทำของเขาในตอนนี้ไม่มีใครที่แก้กรรมให้กับใครได้ต้องแก้ที่พฤติกรรมต้องแก้ที่การกระทำของเขาในตอนนี้มีพลังงานไพ่การแอบสืบการแอบส่องหรือตอนนี้เขากำลังรู้ในทุกเรื่องของคุณอยู่เขากำลังส่องคุณหนักมากหรือตอนนี้คุณกำลังรู้ในเรื่องของเขาอยู่ว่าเขากำลังมีปัญหาในเรื่องความรักที่เขาไปคบไปคุยไปดีลด้วยในตอนนี้ความรู้สึกของเขามันเดินในเส้นทางเดินที่สิ้นหวังสิ้นความรู้สึกในวันที่ไม่ได้พบในวันที่ไม่ได้เจอคุณ The Lover ชาวเมถุนลัคนาเมถุนห้วงแห่งความรักหรือการที่เราจะเปิดใจให้กับเขาอีกครั้งหนึ่งใครคนนั้นต้องแสดงถึงการกระทำและพฤติกรรมและความรู้สึกที่ออกมาจากก้นบึ้งลึกๆของหัวใจความรู้สึกตรงกับคำพูดความรู้สึกตรงกับความคิดและจิตใจที่ความรู้สึกเป็นความรู้สึกเดียวกัน The Emperor ชาวเมษธาตุไฟคนที่เกื้อหนุนคนที่เกื้อกูลคนที่อยู่กับใครแล้วคุณเป็นคนที่คอยเกื้อกูลคอยสนับสนุนคอยดูแลคอย support หรือคนที่มีอีโก้คนที่ฟอร์มเยอะคนที่ฟอร์มมากคนที่ปากแข็งตอนนี้หัวใจเป็นของคุณเขากำลังได้รับบทเรียนที่เจ็บปวดในการกระทำของเขาคุณคือ The Empress คุณคือคนที่อยู่ด้วยแล้วมีความสุขคุณคือคู่สำหรับเขาในวันนี้เขารู้แล้วในวันนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ไปรับกรรมก่อนถึงจะรู้ว่าความรักความห่วงใยการดูแลความรักที่แท้จริงเป็นเช่นไรความรักคือการให้และเห็นคนที่รักมีความสุขความรักคือการดูแลและการ support ในเรื่องจิตใจในเรื่องความรู้สึกซึ่งกันและกันการเกื้อกูลในเรื่องการเงินและการดูแลในเส้นทางเดินเดียวกันนะมีพลังงานไพ่10ไม้เท้านะการแบกภาระความรับผิดชอบหรือในตอนนี้เขากำลังแสดงให้คุณเห็นว่าเขากำลังกลับไปหาคุณด้วยความจริงใจด้วยความทุ่มเทด้วยพฤติกรรมใหม่คนเก่าเปลี่ยนเป็นคนใหม่ที่รู้ใจคุณนะมีพลังงานไพ่ The World การเรียนรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดหรือเขาอาจเป็นฝ่ายที่ move on กับคุณเป็นวงกลมไปไปมามากับคุณไม่รู้ต่อกี่ครั้งต่อกี่ครั้งตอนนี้เขาในวันที่เขาไปพบเจอในวันที่เขาไปเรียนรู้โลกใหม่ของเขามาในวันนี้เขาขาดคุณไม่ได้และเขาจะไม่จากคุณไปไหนอีกแล้วเพราะเขาเรียนรู้แล้วในเส้นทางเดินนี่มีทั้งความทุกข์ความผิดหวังความเศร้าความเสียใจ มีการพบมีการเจอมีการจากมีการลาเขาไม่อยากจากลากับคุณอีกแล้วเขาจะทำทุกวิถีทางที่จะได้ใจคุณในวันที่เขาจะจากลาเขาจะจากลากับคุณด้วยความผูกพันและความรักหนึ่งเหรียญคุณคือสิ่งดีคุณคือเหรียญที่มีค่าที่เขาขาดหายไปความรู้สึกตอนนั้นของเขาเขาโชคดีขนาดไหนที่ได้อยู่กับคนที่รักเขาแคร์เขาสนใจเขาทุ่มเทกับเขาความจริงใจด้วยกันที่ออกมาจากความรู้สึกของคุณเขากลับมาพ่ายแพ้หัวใจที่ผูกพันหัวใจของคุณเป็นความรู้สึกเดียวกับเขาในตอนนี้เขากำลังส่งความคิดถึงผ่านกับความรู้สึกไปหาคุณในค่ำคืนนี้ไม่รู้ว่าคุณจะได้รับรู้ในความรู้สึกในตอนนี้ของเขาหรือเปล่าว่าเขารักคุณมากเขาแคร์คุณมากเขาอยากกลับไปเป็นคู่กับคุณอีกครั้งหนึ่งเขาจะดูแลให้คุณให้อภัยกับเขานะในสิ่งหนึ่งเหรียญเนี่ยเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ขอโอกาสเหรียญที่มีค่าโอกาสที่มีไว้ให้คนเห็นค่าในตอนนี้เขาจะไขว่คว้าทุกโอกาสที่มีคุณเดินร่วมในเส้นทางเดินคู่คนที่คู่สร้างคู่คิดคู่ทำคู่กันแล้วก็คงไม่แคล้วกันความรู้สึกตอนนี้ของเขาเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่อธิษฐานขอพรให้คุณหวนกลับให้คุณหวนคืนให้คุณให้อภัยกับในสิ่งที่เขากระทำผิดลงไปนะครับเป็นพลังงานไพ่ในดีไฮพิเทศความลับการปกปิดการซ่อนเร้นความหงุดหงิดความว้าวุ่นความกังวลใจหรือการที่มีพลังงานไพ่ความรู้สึกของเขาในตอนนี้กำลังว้าวุ่นกำลังหงุดหงิดกำลังกังวลใจกลัวคุณไม่เปิดโอกาสกลัวคุณไม่ให้อภัยในสิ่งที่เขาทำผิดไปมีพลังงานไพ่ Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญคุณคือความมั่นคงคุณคือสิ่งที่เขาขาดหายคุณคือคนที่เขารอคอยคุณในตอนนี้นะ Two of Cups คือความรักความห่วงใยเขาอยากพูดคำว่าเขารักคุณก่อนที่ทุกอย่างจะสายไปความรู้สึกสองดวงหัวใจจิตสองจิตหัวใจสองดวงที่เชื่อมโยงแห่งความรู้สึกที่เต้นเป็นจังหวะและรวมเป็นหนึ่งเดียวในเส้นทางเดินแห่งความรักความรักคือการแคร์ความคิดแคร์ความรู้สึกแคร์จิตใจของคนที่รักของคนที่แคร์เขาอยากพูดคำว่าเขารักคุณก่อนที่ทุกอย่างจะสายไปขอโอกาสให้กับเขาได้เข้าไปเริ่มต้นในความรักความสัมพันธ์ของคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับขอดูพลังงานไพ่ในข้อความของเขา ที่เขาอยากสื่อสารไปหาคุณในค่ำคืนนี้ ขอดูพลังงานไพ่ในข้อความของเขานะครับ มีพลังงานไพ่ใน Ten of Pentacles นะ Ten of Pentacles คือพลังงานไพ่ความเป็นครอบเป็นครัวเขาจะโอบกอดคุณไว้ให้นานให้เหมือนคนที่รักคนที่แคร์เขาจะหยุดเวลาไว้ที่คุณเพียงคนเดียวเขาอยากมีความมั่นคงกับคุณเขาอยากมีทรัพย์สินเขาอยากมีเงินทองเขาอยากมีบ้านเขาอยากมีรถเขาอยากมีทุกสิ่งทุกอย่างที่เราสร้างความมั่นคงไปร่วมกันนะมีพลังงานไพ่ Six of Cups คนเก่าๆคนเดิมๆคิดถึงความทรงจำเก่าๆคิดถึงความทรงจำเดิมๆความรู้สึกเก่าๆความรู้สึกเดิมๆที่เขารักคุณเขารักคุณมากเขาแคร์คุณมากเขาอยากจะดูแลคุณเขาจะไม่ยอมจากคุณไปไหน เขาจะมาเหมือนชดเชยชดใช้ในสิ่งที่ขาดหายไป เหมือนความรู้สึกที่คุณกับเขาเคยแลกหัวใจที่แทนใจที่แทนความรู้สึก ซึ่งกันและกันไว้นะมีพลังงานไพ่ The Sun ความสุขความสมหวัง คุณคือความสุข คุณคือรอยยิ้ม คุณคือความอบอุ่นที่เขาอยู่ด้วยกับคุณแล้วมีความสุขในทุกๆวัน ลืมตาตื่นขึ้นมามีเป้าหมายใหม่ มีความร่าเริงมีความสุข การใช้ชีวิตร่วมกันอีกครั้งหนึ่ง9ถ้วยนะครับเป็นพลังงานไพ่การที่ความไม่ได้เติมเต็ม ความไม่ห่วงใยหรือการที่มีพลังงานไพ่ความหลอกลวงความเจ้าชู้ในวันนั้น เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ขาดถ้วยแห่งความเติมเต็ม ก็คือหัวใจของคุณ คุณคือคนที่เติมเต็มเขาดีที่สุดนะครับเป็นพลังงานไพ่ King of Pentacles ราชาถือเหรียญเขามั่นคงในตอนนี้ หัวใจของเขาเป็นของคุณคนที่ดูแลคนที่ห่วงใยคนที่มั่นคงในเรื่องความรักคนที่ซื่อสัตย์คนที่จริงใจ เขาจะไม่ทำผิดกับคุณอีก เขาจะไม่ทำให้คุณเสียใจในความรักความสัมพันธ์ ในอาจจะเป็นฝ่ายเขาที่กำลังทำให้คุณเชื่อมั่นทำให้คุณไว้ใจในตัวของเขาอีกครั้งหนึ่งมีพลังงานไพ่ Six of Wands ทุกเรื่องราวทุกการกระทำเขาอยากมีคุณในทุกเส้นทางเดิน เขาอยากมีคุณในทุกเรื่องราว เขาอยากมีคุณในทุก story ของเขา ในวันที่คุณประสบความสำเร็จ อยากมีเขาเป็นคนที่อยู่เคียงข้างคุณในวันที่เขาประสบความสำเร็จ เขาอยากให้คุณอยู่เคียงข้างเขาอยู่ตลอดเวลา ในเส้นทางเดินที่เราเดินก้าวไปพร้อมๆกัน ในวันพรุ่งนี้หรือในวันข้างหน้าเขาไม่รู้ว่าจะเป็นเช่นไร แต่เขาจะหยุดทุกสิ่งทุกๆอย่างไว้ที่คุณนะครับเป็นพลังงานไพ่หนึ่งดาบความจริงความชัดเจน ความลับที่ไม่มีในโลกเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่เคยปกปิดเคยซ่อนเร้น แต่ตอนนี้เขาจะเปิดเผยความรู้สึกของเขาเขายอมรับผิดเขายอมรับการกระทำเขายอมรับผลแห่งการกระทำแต่เขายอมไม่ได้ในตอนนี้ ว่าหัวใจของเขาเป็นของคุณความรู้สึกตอนนี้เขารักคุณเขาแคร์คุณเขาขอโทษในสิ่งที่เขากระทำผิดลงไปนะ Queen of Swords แต่คุณจะเป็นคนที่ถามความรู้สึกถามหัวใจของคุณเองว่าใจของคุณยังพร้อมให้อภัยใจของคุณยังพร้อมให้โอกาสกับเขาเข้าไปในหัวใจของคุณหรือเปล่าการรอคอยของเขารอคอยการให้อภัยของคุณนะความใจเด็ดความเข้มแข็งการตัดสินใจในตัวตนของคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่สี่เหรียญนะสี่เหรียญคือการที่ในตอนนี้มีคนที่กำลังแอบหวงกำลังแอบหึงกำลังแอบหวงคุณหนักมากเขากลัวคุณที่จะจากไปเขากลัวคุณที่จะมีใครอื่นไปนะมีพลังงานไพ่ The Last Judgment เป็นไพ่ของผลวิบากกรรมที่ทำร่วมกันมามีการที่ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่เรื่องบังเอิญทุกคนมีกรรมสัมพันธ์ร่วมกันถึงต้องมาพบมาเจอมาทุกข์มาเศร้ามาพลัดพรากมาสมหวังมาผิดหวังมาสุขมาสมหวังร่วมกันนะคู่ของตอนนี้เขากำลังคิดว่าคุณคือคู่ความรักที่เป็นรักแท้สำหรับเขาที่เขาหาไม่ได้อีกแล้วในตอนนี้ของเขามีพลังงานไพ่ ใน Eight of Wands ขอโอกาสให้กับเขาได้ดูแลคุณบ้าง ขอโอกาสให้กับเขาได้มา support ในเรื่องความรู้สึก ในเรื่องจิตใจของคุณอีกครั้งหนึ่ง มีพลังงานไพ่8ดาบ 8ไม้เท้านะครับ การติดต่อการสื่อสาร The World The World คือการเรียนรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดความรักยังไม่ได้สิ้นสุดในวันที่รักกัน ความรักคือการเรียนรู้ที่อยู่ร่วมกันใช้ชีวิตร่วมกันดูแลกันห่วงใยกัน อยู่ด้วยกันในยามทุกข์ในยามสุขในยามเศร้า ในยามไม่สบายจะมีคนคนนี้อยู่เคียงข้างคุณ เขาจะไม่จากคุณไปไหน เขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะให้ได้อยู่กับคุณในทุกๆวันในทุกเส้นทางเดินที่คุณกับเขาเดินก้าวไปด้วยกันสเตนชาวสิงห์ลัคนาสิงห์ความห่วงใยการดูแล สิงโตที่เข้มแข็งกลับมาแพ้ใจของคุณนะ ความรู้สึกตอนนี้ของเขากำลังเจ็บปวดและเขารู้ใจว่าเขารักคุณมากนะครับ เป็นพลังงานไพ่8ถ้วยนะในวันที่คุณเดินจากในวันที่คุณเดินจากลา เขาไม่อยากเห็นภาพของคุณเลือนลางจางหายไปจากเขาอีกแล้ว เขาจะกลับไปยื้อ เขาจะกลับไปล้าง เขาจะกลับไปวิงวอนและอ้อนวอนคุณอีกครั้งหนึ่งนะ มีพลังงานไพ่ Ten of Cup Ten of Cup นี่คือพลังงานไพ่ความเติมเต็มและความเป็นครอบเป็นครัว เขาจะทลายกำแพง เขาจะทลายความรู้สึกของคุณอีกครั้งหนึ่งนะ ความรู้สึกตอนนี้มันเหมือน7เหรียญเนี่ย คือไพ่ของการเฝ้ารอการรอคอย การรอคอยวันที่พบวันที่เจอการดูแล การห่วงใยสายใยแห่งความรักสายใยแห่งความผูกพัน The Lover คือความรักและความรักที่ ต่างฝ่ายต่างรู้ใจมองตาแล้วเข้าใจทะลุถึงก้นบึ้งลึกๆของหัวใจ ความรู้สึกตอนนี้ของเขากำลังกลับมาเป็นเหมือนดังวันที่เราเคยพบดังวันที่เราเคยเจอเขาขอโอกาสแห่งการเรียนรู้เขาขอโอกาสแห่งการแก้ไขในพฤติกรรมในการกระทำของเขา เขารู้ใจตัวเองแล้วว่าเขาผูกพันในความรักในความรู้สึกของคุณนะครับ ในความรู้สึกที่คุณกับเขายังตัดกันไม่ขาดเหมือนสายน้ำที่ไม่มีวันหวนกลับสายน้ำที่ไม่มีวันหวนคืน ความรู้สึกของคุณกับเขาเป็นความรู้สึกเดียวกัน ความรักในวันที่คิดถึงในวันที่รักในวันที่แคร์มีคนที่อยากอยู่เคียงข้าง มีคนที่อยากเดินร่วมในเส้นทางเดินของคุณอีกครั้งหนึ่งขอพลังงานไพ่ในสรุปและแนะนำให้กับคุณในค่ำคืนนี้นะครับไพ่จะสรุป และแนะนำให้กับคุณยังไงนะครับ มีพลังงานไพ่5ถ้วย5ถ้วยคือความเสียใจคือความผิดหวัง ในวันเนี้ยเราอาจเป็นฝ่ายที่ ผิดหวังในตัวของเขา ในสิ่งที่เขาสัญญา ในสิ่งที่เขา ให้กับคำสัญญากับเราไว้ในวันนี้เป็นฝ่ายเขาที่กำลังเจ็บปวดของเขาเองในสิ่งที่เขาทำเองทุกเองเศร้าเองเสียใจเองในการกระทำในผลแห่งการกระทำนะมีพลังงานไพ่ความเบื่อความไม่ได้ดังใจหรือเขาคนนั้นกำลังเบื่อไม่ได้ดังใจกับตัวของเขาเองว่าทำไมในวันนั้นเขาถึงทำให้ความรักของคนที่รักของคนที่แคร์มันอาจจะเป็นไพ่ของการที่มีมารที่มาลองใจในความรู้สึกของเขาเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่หลงไปในวันที่เขากลับมาคิดในวันที่เขากลับมาตื่นรู้เขากำลังเครียดกินไม่ได้นอนไม่หลับหลับตาลงข่มตาลงครั้งใดคิดถึงแต่ภาพคุณคิดถึงแต่หน้าคุณใจวกวนใจโลเลใจหนึ่งก็ยังรักใจหนึ่งก็อยากตัดความรู้สึกของเขาที่อยากตัดจากคุณเพราะกับสิ่งที่ผ่านมาเขาทำผิดกับคุณไว้เยอะทำผิดกับคุณไว้มากพยายามตัดใจจากคุณสักเท่าไหร่ความรักยิ่งเพิ่มพูนความรักยิ่งทวีคูณ The Hermit มีคนที่กลับมาคิดกลับมาทบทวนหรือการที่มีสติในตอนนี้ของเขาเขากำลังกลับมาเหมือนตกผลึกตกตะกอนแห่งความคิดว่าในตอนนี้มีปมและปัญหาที่ยังมีเรื่องราวค้างคาใจของเขาที่เขายังไม่ได้ทำให้กับคุณมันเหมือนในความคิดของเขาเขาเอาคุณออกจากหัวของเขาไม่ได้เขาเอาคุณออกจากความรู้สึกของเขาไม่ได้ในตอนนี้นะมีพลังงานไพ่ในเส้นทางเดินทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้อะไรที่ได้มาง่ายได้ความรู้สึกคนเราเปลี่ยนแปลงกันได้อารมณ์และความรู้สึกในวันที่หมดรักในวันที่หมดใจเราไม่ได้เป็นฝ่ายที่หมดรักแต่เราเป็นฝ่ายที่หมดแรงที่จะตามเขาที่จะก้าวเดินตามเขาในเส้นทางเดินของคุณในตอนนี้คุณจะเดินในเส้นทางเดินของคุณและคุณจะกำหนดในโชคชะตาและเส้นทางเดินด้วยตัวของคุณเองความมั่นคงมีพลังงานไพ่ความมั่นคงการสร้างรากฐานให้กับตัวของคุณนะมีพลังงานไพ่จัสติกชาวตุลลัคนาตุลคำมั่นคำสัญญาคำผูกพันคำผูกมัดคนเก่าๆคนเดิมๆขอสัญญาขอโทษในสิ่งที่เขากระทำผิดไว้กับคุณในวันนั้นเขาจะเดินหน้า ทักทายคุณติดต่อคุณขอโอกาสคุณพูดคุยกับคุณเขาขอให้คุณเพียงให้โอกาสและให้อภัยในสิ่งที่เขากระทำผิดลงไปแต่ตอนนี้เราอยากได้รับความชัดเจนและความจริงใจและความซื่อสัตย์ซึ่งกันและกันนะครับหมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูให้กับหมอโต๊ดกันด้วยนะครับก็ขอสวัสดีกับทุกท่านในค่ำคืนนี้นะครับ